ในตอนที่แล้วนะครับ ผมจบลงเรื่องของ ขั้นตอนใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของการยื่นเรื่อง ร้องเรียนเกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้านะครับ มาในคลิปนี้นะครับผมจะ เว้นเรื่องของกองทุนพลังงานไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแยกเอาไว้จัดอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับสำหรับเรื่องของกองทุนพลังงานเลยว่า หลายท่านไม่รู้ว่ากองทุนพลังงานคืออะไรเดี๋ยวผมจะไปพูดตรงนั้นอย่างละเอียดเลยเรื่องที่สองก็คือ เรื่องของ ขั้นตอนอย่างละเอียดของการยื่นเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้านะครับอันนี้ผมก็จะแยกไปอีกเรื่องหนึ่ง นะครับแต่เรื่องที่มีความเร่งด่วนและมีความ เกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนเลยนะฮะในฐานะที่เราใช้ ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของคปข.ครับก็คือคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานเขต นะครับพูดกันง่ายๆคือคณะกรรมการ คุ้มครองผู้ใช้ไฟฟ้าประจำเขตนะครับซึ่ง เขต 13 เราเนี่ยนะครับ ดูแลรับผิดชอบนะครับ จังหวัดกรุงเทพ นะครับทั้ง 50 เขตเลย แล้วก็จังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็จังหวัดนนทบุรี นะครับจะ หลักๆจะมีเท่านี้นะครับแต่ถามว่า จังหวัดอื่นรับได้ไหมก็สามารถรับเรื่องได้ครับแล้วก็ส่งต่อเรื่องนั้นให้กับ ทางคปข.ประจำเขตนั้นๆต่อไป นะครับวันนี้ผมก็เลยจะลงลึกในรายละเอียดเกี่ยวกับคณะกรรมการคปข.ครับเลยก็คือคณะกรรมการคุ้มครองผู้ใช้ไฟฟ้าแหละครับ เราผมจะใช้อย่างนี้ง่ายๆนะครับเข้าใจกันง่ายๆนะคณะกรรมการคุ้มครองผู้ใช้ไฟฟ้าประจำเขต นะครับซึ่งวาระการดำรงตำแหน่งผมพูดไปบ้างแล้วนะครับว่ามีวาระการดำรงตำแหน่งอยู่4ปีนะครับมีกรรมการทั้งสิ้น11ท่าน นะฮะโดย จะมีประธาน1ท่านอีก10ท่านจะเป็นกรรมการ นะครับทั้งหมดจะมีวาระ4ปี นะนั้นคุณสมบัติของคณะกรรมการคปข.หรือคณะกรรมการคุ้มครองผู้ใช้ไฟฟ้าประจำเขต นะครับ ก็จะเป็นไปตามพระราชบัญญัติกำกับกิจการพลังงาน 2550 นะครับเพราะว่า กรรมการเราเนี่ยนะครับมาตามพรบซึ่งพรบนั้นก็ ตั้งขึ้นนะครับพรบนั้นก็ออกโดย สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ นะครับ เพราะฉะนั้นเราดูกันต่อเลยนะคุณสมบัตินะครับก็จะเป็นไปตามที่กกพนะฮะ นะครับแล้วก็พรบกำกับการพลังงานเนี่ยกำหนดไว้ นะ โดยจะต้อง ถูกกำหนดว่าให้เปิดกว้างครับสำหรับทุกท่านที่สามารถจะ สมัครนะครับเข้ามาได้นะโดยมีคุณสมบัติเบื้องต้นก็คืออายุไม่ต่ำกว่า35ปีครับ คือ35ปีขึ้นไป นะแต่ก็ไม่เกิน65นะครับไม่เกิน65ปีนะ แล้วก็ต้องมีชื่อในทะเบียนราษฎร์นะครับทะเบียนราษฎร์ของเขตจังหวัดนั้นๆเนี่ยนะครับที่สมัครเนี่ย ไม่น้อยกว่า3เดือนหรือ90วัน นะครับก่อนมารับสมัคร นะครับ มาดูครับ ประเภทเรื่องร้องเรียนนะครับที่สามารถร้องต่อ คณะกรรมการ คุ้มครองผู้ใช้ไฟฟ้าประจำเขตหรือคปข.นะฮะ ในส่วนของหน้าที่เนี่ยนะครับของ ผมเรียกกันสั้นว่าคปข.เนี่ยนะทั้ง13เขตเนี่ย นะครับเมื่อได้รับการแต่งตั้งนะครับจากกคพ.แล้วเนี่ยนะ ก็จะปฏิบัติหน้าที่นะครับหลักๆนะครับหลักก่อนนะฮะก็คือ ดำเนินการเรื่อง รับเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนของผู้ใช้ไฟฟ้า นะครับซึ่ง รับเรื่องมาแล้วนะครับก็จะพิจารณาแล้วก็มีการขั้นตอนในการไกล่เกลี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งในการรับเรื่องร้องเรียนและแก้ไข นะครับ ซึ่งพระราชบัญญัติเนี่ยก็ได้กำหนดประเภทเรื่องร้องเรียนนะครับ เอาไว้ ให้อยู่ในบทบาทหน้าที่ของคปข.อยู่2กรณีนะครับซึ่งสอดคล้องกับมาตราหรือกฎหมายในพระราชบัญญัติกำกับกิจการพลังงานนะครับในมาตราที่100ครับ และมาตราที่103นะครับโดยสรุปนะครับผมจะไม่พูด ทั้งมาตรานะแต่สรุปจากมาตรา100เนี่ยก็คือ ถ้าเป็นเรื่องนี้นะครับก็คือการเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับได้รับ ความเดือดร้อนนะครับเดือดร้อนเสียหายนะครับจากการประกอบกิจการ พลังงานของผู้รับใบอนุญาตนะครับก็คือผู้ใช้ไฟฟ้าได้รับความเดือดร้อนจาก การไฟฟ้าครับ นะผมให้กรอบกว้างๆไว้100เนี่ยมาตรา100ก็คือ เช่น ไฟในบ้าน ตกดับบ่อย นะครับคือความผิดพลาดเกิดขึ้นตั้งแต่สายหลักสายเมนมาจากเสาเนี่ย จนถึงเครื่องมิเตอร์นะครับ นะฮะจากจนถึงมิเตอร์ไฟของเราเนี่ยแต่ตั้งแต่ก้นของมิเตอร์มาถึงบ้านเราเนี่ยไม่เกี่ยว นะอันนี้เป็นเรื่องของพวกเราเองนะเป็นเรื่องของผู้ใช้ไฟฟ้าดูแลกันเอง รวมถึงไฟทางไฟสาธารณะ นะครับ สายไฟพาดตก ลุกรุงรังอันตรายอย่างนี้นะครับหรือมิเตอร์ห้อยนะครับหรือเสาไฟเอียงนะครับคือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ การไฟฟ้าที่ต้องดูแลแต่ปล่อยปละละเลยหรือมีความเสียหายขึ้น นะครับ จากตัววัสดุเองนะหรือเกิดจาก เหตุสุดวิสัยอะไรก็แล้วแต่ เรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้ผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะร้องเรียน เข้ามาสู่คณะกรรมการคปข.ได้ นะครับ อันนี้ มาตรา100เนี่ยจะกว้างมากไม่เฉพาะแต่เรื่องอุทธรณ์ร้องเรียนเกี่ยวกับของตัวเองนะครับแม้แต่เรื่องการใช้ไฟฟ้า ของเรานะฮะผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยที่เราไปเกี่ยวข้องที่การไฟฟ้าเนี่ยเกี่ยวข้องอยู่เช่นไฟทางตกนะหรือไฟดับมืดมองไม่เห็นขับรถมอเตอร์ไซค์เดินเข้าซอยมืดเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการทำงานของการไฟฟ้าที่มีปัญหา นะครับมีความบกพร่องนะอันนี้สามารถร้องเข้ามาได้ ถึงคณะกรรมการคปข.ได้เลย นะครับ ในมาตราที่103นะครับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามาเป็นเรื่องของเราเองกับการไฟฟ้าแล้วเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ มีเหตุอันสมควรเชื่อว่า เราเองหรือผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะถูกเรียกเก็บค่าไฟฟ้าไม่ถูกต้อง หรือไม่เป็นธรรมครับ ไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นธรรมเช่น เราเคยใช้ไฟ ระดับนี้ นะครับแต่อยู่ดีค่าไฟมันสูงทั้งที่เราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนเดิมทุกอย่างแต่กลายเป็นว่าค่าไฟมันกลับสูงขึ้น นะมีเหตุที่ควรสงสัยหรือเชื่อได้ว่าเฮ้ยมันอาจจะเกิดจาก มิเตอร์มีปัญหาสายไฟข้างนอกมีปัญหาอาจจะถูกข้างนอกนะครับอาจจะถูกลักไฟใช้หรือมิเตอร์ถูกตัด โดยที่มีการตัดต่อกันเองโดยมิจฉาชีพนะฮะ ซึ่ง ตรงนี้สามารถที่จะยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคปข.ได้เลย นะครับ มาดูต่อนะครับ ซึ่งข้อร้องเรียนดังกล่าวนี้นะครับจะนำไปสู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะนำไปสู่การไกล่เกลี่ยประนีประนอม นะและพิจารณาเพื่อหาข้อยุตินะครับโดยกรอบระยะเวลาภายใน60วันนับแต่ท่านยื่นเรื่องเข้ามาสู่คปข.สำนักงานกกพ.แล้วนะครับเข้าสู่กรรมการคปข.แล้วเนี่ย นอกจากการไกล่เกลี่ยแล้วเนี่ยนะครับก็ ที่คปข.เนี่ยนะครับจะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยก็อาจจะให้คำปรึกษาเสนอแนะมาตรการด้านการคุ้มครองผู้ใช้ไฟฟ้าก็คือคำประกาศสิทธิ์ทั้ง10กว่าข้อที่ผมจะพูดต่อไป นะครับ หรือมาตรการแก้ไขด้านพลังงานเช่น ให้มีการปรับปรุงการให้บริการของการไฟฟ้าด้านนี้ให้ดีขึ้น นะครับก็สามารถส่งเรื่องเข้ามาให้ทางคปข.เนี่ยพิจารณามีมติ นะครับทำหนังสือแนะนำต่อการไฟฟ้านั้นได้เขตต่างๆนั้นได้นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องเป็นประโยชน์นะฮะต่อผู้ใช้ไฟฟ้าอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้ไฟฟ้านะครับเป็นสิทธิประโยชน์ คณะกรรมการคปข.หรือคณะกรรมการคุ้มครองผู้ใช้ไฟฟ้านะครับผมเรียกสั้นๆอย่างนี้ สามารถเข้าไปดูแลคุ้มครองสิทธิ์ของท่านได้ นะครับแล้วก็สามารถทำคำแนะนำแบบนี้ส่งขึ้นไปสู่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ใหญ่ได้เลย นะครับเพื่อคุ้มครอง สิทธิประโยชน์ให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศไม่เฉพาะเขต 13 นะแต่อีก 12 เขตท่านส่งเรื่องเข้ามาได้เลย นะครับทางเขต 13 เราก็สามารถที่จะพิจารณาแล้วว่ามันเป็นของเขตนั้นแล้วก็ส่งเรื่องต่อติดตามเรื่องให้นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่อง ที่ใกล้ตัวเรานะ เป็นเรื่องของไฟทางสาธารณะแล้วก็ไฟที่ใช้ในบ้านสองงานหลักๆเลย2เรื่องใหญ่ๆเลย นะครับเพราะฉะนั้น ในคลิปนี้นะครับผมจะ บอกขั้นกรอบบทบาทหน้าที่ระยะเวลาการดำรงตำแหน่งอะไรต่างๆของคปข.เนี่ยนะครับ เท่านี้นะ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะ พูดถึง ระเบียบนะครับแล้วก็การร้องเรียนขั้นตอนที่ผมเคยพูดไปแล้วเนี่ยก็จะพูดซ้ำแล้วก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งให้ นะครับก็จะมีขั้นตอนในการร้องเรียนระยะเวลาต้องยื่นอย่างไรยื่นที่ใครขั้นตอนเป็นอย่างไร ต่อไปในคลิปหน้านะครับติดตามรับชมกันนะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ คือผมอยากให้แชร์กันต่อๆเลยทั้งใน TikTok ใน Face ใน IG ใน Twitter ใน YouTube นะครับช่วยกันแชร์ต่อๆเพื่อประโยชน์ของผู้ใช้ไฟฟ้า ทั้งประเทศเลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ